พี่เจมาพูดถึงรางวัลเมื่อคืนหน่อย
โอเค
อ่
นักร้องชายแห่ง
ครับผม
า
ปีกิตาแม็ก
อ๋อจริง ๆ ก็ตื่นเต้นนะ มันมีพี่ๆสื่ออยู่ด้วยนั้นด้วยช่วยกันยินดีกันก็ขอบคุณจริงๆ
ค่ะ
จริงๆแบบอยากจะขอบคุณพี่ๆสื่อด้วยแหละเพราะว่า จริงๆรางวัลเนี้ยมันก็ได้มาเพราะว่าอย่างที่บอกคือมันมีทีมงานมันมีแฟนคลับเนาะแล้วก็มีพี่ๆสื่อที่ช่วยแบบกระจายข่าว PR เรานะครับผมก็จริงๆที่การนี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยแล้วกัน
ค่ะความภูมิใจยังไงบ้างเป็นรางวัลแบบแห่งปีอะไร
โอ้มัน
แห่งปีด้วยอ่ะ
อย่างเงี้ย
เออ
เป็นรางวัลหนึ่งที่ จริงๆเพราะว่า Guitar Mag เนี่ยมันเป็นเหมือนแบบว่าเป็น artist เนาะมันมีความเป็นแบบ artist ทุกคนมาที่นี่แล้วก็เป็นแบบว่าโห real artist มากๆ เพราะฉะนั้นการที่เราได้รับรางวัลเนี้ยก็ถือเป็นเกียรติ เพราะจริงๆ แค่อยู่ร่วมกับเพื่อนๆที่เป็นโนมินีด้วยกันน่ะแต่ละคนแบบนนท์พีพี
อา
พี่เป๊ก
อืม
บิลกินอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าโอ้โหทุกคนก็คือแบบสมควรกับรางวัลอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
อา
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าอย่างน้อยก็คือแบบเป็นเกียรติมากๆที่ได้รางวัลนี้
เหมือนเราก็สู้มาเยอะกว่าจะได้
ค่ะจัง
กว่าจะมาถึงจุดนี้อะไร
รางวัลนี้
ก็ผมเพิ่งเดบิวต์เมื่อ2
อย่างเงี้ย
ปีที่แล้วเองพี่
อา
เออหรอ
ใช่
แต่การทำงานในปีนี้จะกดดันมากขึ้นไหมเจฟจะต้องหนักหน่วงมากขึ้นไหม
จริงๆ ผมไม่กดดันตัวเองนะ เพราะว่าผมเชื่อว่าที่ผมทำสิ่งต่างๆ ออกมาแบบเนี้ยเพราะว่าคือผมไม่กดดันตัวเอง
อืม
ผมแค่รู้สึกว่าเราควรจะใส่ใจกับงานพอเรื่องแบบว่าได้รับรางวัลมาแล้วกดดันอะไรเงี้ยไปทิ้งมันไปซะ
อืม อา
ทิ้งความแบบดีใจได้วันแรกแต่ทิ้งมันไปก่อนแล้วก็เริ่มต้นใหม่ทำ
อือฮึ ค่ะจังหวะที่แบบประกาศว่าเป็นชื่อเราอะไรเงี้ย
อันนั้นคือเซอร์ไพรส์จริงๆ
ยังไง
ก็คือในหัวคือแบบยูฮูอยู่แต่ว่า
เออ
เออ
คือ act cool ไง
อ่า
แอคคูอ๋อแอคคูไว้ก่อนอ่า
เอ้ ย
รักษารักษารักษาภาพไว้ก่อน
อ่าโอเค
act cool ต้อง
เออ
แต่ในใจ
เราเอ้ยเรา
แต่ในใจคือ
ก็คือ
แบบ
เออตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างแบบ
นี
เอ่ ออ่ะแล้ว
อย่างงานเพลงปีนี้ทั้งปีของเจฟนี่จะแบบว่าจะต้องแบบปานี่พิถีพิถันอะไรมากขึ้นไหม
จริงๆ ทุกอย่างทุกอย่างต้องพิถีพิถันไม่ว่าจะเป็นงานเพลงหรือว่า งานภาพยนตร์ก็ตามนะที่กำลัง coming up แล้วก็โอ้โหมันมีหลายโปรเจกต์มากๆที่ยังบอกไม่ได้ แต่ว่าก็คือกลางปีปลายปีก็จะมีมาให้ชมตลอด แล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวเราเจอกันอีกหลายครั้งแน่นอน
เหมือนปีนี้เป็นปีของเราแบบหลาย ๆ อย่าง
คือเก็บทุกอย่างเลย
มันชัดเจน
เออ
เก็บทุกด้าน
ผมก็จริงๆ รู้สึกว่าอยากทำทุกอย่างไง มันก็เหมือนแบบว่าเฮ้ยทำอันนี้แล้วนานๆแล้วรู้สึกว่ามันต้องไปโยนไปตัวเองไปหลาย ๆ ที่ เพื่อที่แบบว่าเอา inspiration มาตรงนี้ต่อตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเรื่องแฟชั่นเพลงหนัง
อือฮึ
หนังอือฮะ
บางทีก็ซีรีส์อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบอยากจะโยนตัวเองไปแบบหลาย ๆ ที่
เออ
จะได้ไม่รู้สึกว่าตันหรืออะไรเวลาเขียน
เออ
ถือเป็นปีทองของเราไหมคะได้ไหม
เพลง ผมว่าทุกปีเป็นปีที่ <laughs> เป็นปีที่ทองนะเออสำหรับเพราะรู้สึกว่า10 ปีที่ผ่านมา มันทองในแบบของมัน
เมื่อกี้บอกเดบิวต์2 ปี
เอ้ย
นักร้อง
ไปเนี่ยหมายถึงว่าในฐานะศิลปินเป็นสองปี
โอ้เลยอ่าโทษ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  อ๋อ
อ่ะเนี่ยเอาเนี่ย
เฮ้ยมันเจ็บมัน
เออแต่การ
ไม่ได้จำเลยลูกพูด
เจ็บ
เป็นการอยู่ในวงการ
อะไรไว้เนี่ย
พูดดิ
พูดดิเออ
ครับผม
เออ
ก็รู้สึกว่าในแต่ละปีอ่ะเราพอมองกลับไปปุ๊บอ่ะมันมีเหตุผลของมันนะในทุกๆปีอ่ะมันมีด้านดีของมันด้านทองของมันอ่ะแต่ว่าเราอาจจะไม่รู้พอมองกลับไปรู้สึกว่าอ๋อเราได้อย่างตอนที่ผมแบบไม่ได้มีเงินมาทำ
อืม
อันนี้
เพลงอ่ะ
ค่ะ
ผมก็ได้ฝึกตัวเองในการทำ ต่างๆ produce เขียนเพลงไงเพราะว่าไม่ได้เงินจ้างเขาไงมันก็เลยเหมือนอันนั้นก็เป็นถือเป็นปีทองในการพัฒนาตัวเอง
อ่า
อ่า
ตัวยุเป็นปีทองในแบบของตัวเองเพราะฉะนั้นปีนี้ก็เป็นปีทองในแบบที่เราได้ทำอะไรมากมายเลยแล้วก็คิดว่ามันจะต้องแบบมีอะไรให้สนุกไปอีกอ่ะ
คือมองให้มันบวกเพื่อที่จะได้ไม่ได้บั่นทอนตัวเอง
การ
ใช่ปลอบใจตัวเองนั่นแหละ
พอเราทำหลายๆสิ่งพร้อมกันอย่างเงี้ยเรากลัวเรื่องเวลาไหมแบบ
<laughs> พูดได้ดูดี ครับ
ไม่
มันจะไม่เต็มที่ทุกอันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนั้นน่าเป็นหน้าที่ของผู้จัดการ
อ่าเพราะเราจ้างมาแล้วเขาลูก
แต่การโยนตัวเองไปในหลายๆสื่อในหลายๆสิ่งอะมันทำให้ตัวเองสับสนมากไหมเจฟเพราะว่าศาสตร์แต่ละด้านมันก็ต่างกันร้องเพลงก็เรื่องนึงละครก็เรื่องนึงซีรีส์ก็เรื่องนึงแฟชั่นก็อีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่จะเหมือนการตัวเองไง
จริงๆมันผมว่าสำหรับผมอะอันนี้มันแล้วแต่คนนะ
อืม
สำหรับผมคือผมสนุกตรงที่ว่าแบบพอดีเราทำเพลงเยอะเกินไปอะเหมือนแบบว่าเราพยายาม เอาทุกอย่างมาใส่ตรงเนี้ยแล้วมันจะตัน ผมต้องโยนตัวเองไปตรงนู้นตรงนี้เพื่อที่จะได้ดึงเอา inspiration ตรงนั้นกลับมาอย่างเช่นว่าเราไปแสดงหนังใช่ไหมครับเราจะได้ไปเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเรา
อืม
เราก็จะได้เก็บและ experience ในการเป็นคนเนี้ยแล้วก็เอาตรงเนี้ยกลับมาเขียนเพลงเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่า
อ่า
work สำหรับผมในการทำหลายๆอย่างพร้อมกันแต่เรามีทีมช่วยไงมันก็ง่ายอย่างทีม Studio on Saturn เงี้ยก็ทีมผมเองเงี้ยผมก็ทำทุกหน้าที่เหมือนกันทีมก็ทำทุกหน้าที่เหมือนกันเพราะว่าเรามีคนน้อยนะแต่ว่าเราก็อยากจะทำผลงานให้มันดี
แต่ตอนนี้ช่วงคนหลายพูดถึง
อ่า
work life balance มากขึ้นอะไรเงี้ยอย่างเจฟเองมี work life balance เนี่ย
ก็มี work ครับผม มี life นะฮะแต่ unbalance นิดนึง
อันตราย
<laughs> ผมรู้สึกว่า work and life มันคือสิ่งเดียวกันสำหรับผมตอนนี้นะคือชีวิตผมคืองานเพราะว่าต่อให้มันพักผ่อนก็คิดเรื่องงานมันสนุกมากกว่ามันไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นงานที่ต้องมาทำอ่ะมันเป็นงานที่เราแบบอยากสร้างสรรค์ต่างๆเพราะฉะนั้นก็เลยไม่รู้สึกว่าเหนื่อยหรืออะไรใช่
ค่ะ
แล้วตอนนี้เราตั้งรับกับหลาย ๆ อย่างที่มันเข้ามาพร้อมกันยังไงอะเราจัด
ตั้งรับยากเลยพี่ครับจริงๆบอกตรงๆก็คือ ยัง <laughs> ไม่สามารถที่จะแบบระบุได้ว่าตัวเองรู้สึกไงเหตุการณ์มันไปเร็วกว่าความรู้สึกแล้วก็เราก็จะรู้สึกอยู่เสมอว่าเราควรจะรู้สึกไงกับเหตุการณ์ทุกอย่างดีแต่ว่าแค่ว่าเรา enjoy กับคนข้างหน้าอะไรเงี้ยหรือว่าแบบเวลาเราไปเล่นคอนเสิร์ตอยู่กับพี่ๆสื่อเงี้ยก็ enjoy ตรงเนี้ยเพราะว่าเราไม่รู้จริงๆว่าเรารู้สึกยังไงอยู่เพราะฉะนั้นก็ enjoy กับข้างหน้าไปก่อนเพราะว่าสักวันนึงมันคงตามทันแหละแล้วเชื่อว่าคงมีความสุข
อ่ะถามถึงเรื่องน้องที่ไปสามแซ่บหน่อย
แต่
อ่า
ที่น้องเกลหลายคนแบบว่าเอ้ยน่ารัก
อ่ากลายเป็นไวรัลค่ะ
อ๋อ
มาก
สามารถทำเจ๊เกลเขินได้
เขินแล้วก็ ขาอ่อนไป
เออหมดแรงถ้วยเธอ
น่ารักมาก
เออ
ร่วงหมดเลย
น่ารักมากแล้วก็คือจริงๆอะผมจะชอบแบบ คือผมจะเป็นคนที่ชอบสัตว์กับเด็ก
อ่า
มันจะมีความบริสุทธิ์ที่มันแบบบริสุทธิ์มากๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการได้เล่นกับน้องก็แบบวันนั้นรู้สึกว่าแบบ มันไปเติมความสดใสในหัวใจของวัยรุ่นที่ใกล้อายุ30แล้วอะเนาะ
อ่า
อ่าค่ะ
อุ้ย
เออ
สะเทือนนะฝั่งเนี้ย
สะเทือนมาฝั่ง
สะเทือนอ๋อ
เออ เออวัยรุ่นเหมือนกันเราน่ะ
ครับผมหันฝั่งนี้ก็ได้
เอาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ข้ามเลขสามฝั่งนี้ข้ามเลขสามไปแล้วค่ะ
อ๋อโอเคครับ
แต่เวลาน้องแบบมานั่งมองเราอย่างนั้น
เออตอนที่
เขาดูเขิน
เออรู้สึกมันเป็นยังไง
เขามาดูเราร้องเพลงอ่ะ
เฮ้ย
ไม่รู้ใครตกใครอ่ะในความรู้สึกนั้นอ่ะ
คือ ทรงผมเขาน่ารักมากเลยนะเอาจริงๆผมรู้สึกว่าเหมือนแบบก็โดนตกเหมือนกันนะรู้สึกว่าเฮ้ย
เออ
เราก็จริงๆถ้าในอนาคตก็อยากมีลูกสาวเหมือนกันนะเพราะน่ารักมาก
อ่า
แอบิเกลถือเป็น inspiration ว่าเราทำให้เราอยากมีลูกสาว
เออจริงๆก็อยากมีลูกสาวจริงๆรู้สึกว่าแบบ เออมันน่ารักอะมันรู้สึกว่าเติมเต็มความแบบอบอุ่นในหัวใจอะไรเงี้ย
มันมี moment ที่เขาร้องเพลงให้เราฟังจนคนแซวว่าเออร้องเพลงให้ศิลปินฟังเป็นไงคะมีแววเป็นนักร้องได้ไหมคะ
ก็อาจจะต้อง train นิดหนึ่ง
อ่า
แม่เขาก็เป็นนักร้องมาก่อน
อ๋อก็เชื่อว่าทำได้แน่นอน
เออ อ่า
แต่ไป fashion week นี่ไปได้แน่นอน
เพราะอะไรเห็นแววยังไง
ดูจากลักษณะการล้มแล้ว
อ่า
มีทรงมีทรง
อ่า
ได้เหรอเราดูจากการล้มแล้วดูออกได้เหรอ
ได้ได้เลยได้เลยได้เลย
จะแบบไปกลับมาได้อย่างเงี้ย
ครับผม
ประทับใจน้องยังไงบ้าง
คือผมชอบที่น้องไม่ร้องเลยไม่แ
ตอนล้มใช่ไหม
อืม
บบอะไรนู่นนี่นั่นก็คือไม่ร้องคือนิ่งๆ
ค่ะ
ใช้ชีวิตมีความแบบไม่แคร์อะไรอย่างเงี้ยอยากทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยเออรู้สึกว่าเป็นเด็กที่มีความเป็นตัวเองสูงดี
ค่ะ ค่ะแต่แบบเขาจะเลือกชูเป็นบางคนนะเขาจะแบบไม่ได้ให้ทุกคน
เออบางคนเขาไม่เอาเลยนะ
ไม่รู้
นะแล้ว
เจเก
เออ
เราคือหนึ่งในนั้น
ลเขาจะแบบมีเขา
อ๋อเห
น่ะเอ
จะมีจังหวะของเขาอะไรเงี้ยเราเป็น
รอครับ
อ
หนึ่งใน
เออรู้สึกแบบภูมิใจยังไงบ้าง
คนที่เจเกลเขา
เราเป็นโนมินีเหรอเราเป็นโน
อยู่นิ่งได้
ใช่
มินี
ใช่
เออ
เออก็รู้สึกว่าเป็นเกียรตินะ
เออ
ได้ถูกเลือกได้ถูกเลือกในตำแหน่งนี้ก็ได้เห็นนะเห็นพี่อาย่าก็ยังไปเล่นกับน้องอยู่อะไรอ่ย่างเงี้ยครับผมก็ถือว่าอ่ะเราก็พอมีทรงอ่ะเราก็อยู่กับน้อง
ใช ใช่
อ่า
ได้
แต่พีพีเขาไม่เอานะ
อ่า
เอาพีพีไม่เอา
เออเขาไม่เอาพีพีเขาไม่เอา
ใช่เขาไม่เอาพีพี
พี่ยังไม่เอาเออ
พีพีเขาไม่เอาพีพี
นั่งดู MV พีพีไม่ดู
เขาทำใจนะเว้ยพีพี
อ่า
อยากบอกอะไรพีพีไหมคะ
ปลอบใจเพื่อน
อะไรครับ
อยากบอกอะไรพีพีไหมคะ
วันเป็น
พีพีก็พีต้องพยายามหน่อยอ่ะ
อ่า
พีต้องพยายามนิดนึง
แล้วเราพยายามอะไร
เออ
แล้วเราใช้วิธีแบบเข้
อะไรครับ
เขาหา
าหาน้องยังไง
ผมไม่ได้พยายามอะไรเลยน้องๆก็ล้มใส่เลย
อ่า
พีพีก็อาจจะต้องแบบดูวิดีโอวิเคราะห์ว่าเราทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยน้ำเสียงนิดนึงนะฮะ
ก็คือเราขิงใส่เลย
อย่าไปดุเขานะพีพี
อ่ะ
แล้วถ้าพี่พีมาร้อง Baby Shark แข่งกับเรา
อ่ะมาถึงเขา มีอะไรอีกไหม
ให้เกียวฟัง
อะไรนะครับ อ๋อก็อาจต้องประชันเสียงกันหน่อย
อ๋อ
แต่จะไปไฟบอยใส่เขาก็ไม่ได้
อ่า
มัน too sexy
แล้ววันนั้นได้มีแบบนอกจาก moment ที่เห็นในที่โซเชียลมาแล้วมันยังมี moment อะไรที่เราประทับใจอีกไหม
กับน้องเหรอ
ครับ
กับน้องจริงๆตอนแรกคือน้องเขาเห็นหน้าเราแล้วเขาก็ เขาทำอย่างนี้ แล้วเขาก็เดินไปเลยผมก็เฮ้ยหรือว่าเราไม่หน้าตาไม่เป็นมิตรอะไรเงี้ย
เสีย self
อืม
แล้วสักพักนึงเขาก็มานั่งรอ
ค่ะ
อย่างในที่เห็นในคลิปนั่นคือตอนหัวคลิปที่ยังไม่เกิดขึ้นแล้วเราก็ว่าเอ้ยเราก็เลยแบบลงไปเล่นกับเขาแล้วเออก็เลยแบบรู้สึกว่าเออสนุกดีอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อืมแต่มันจะแบบ
ตอนเขาขาอ่อนลงไปเราตกใจไหมคะ
อะไรครับ
ตอนที่เขาแบบล้มลงไปเราตกใจไหม
ตกใจตกใจเพราะว่าตรงนั้นมันอันตรายเหมือนกันนะถ้าตกแรงอะไรเงี้ย
ขอบ ขอบเวทีอะมัน
ใช่ใช่แล้วถ้าหัวมันไปอีกเฉียงอีกนิดนึงอาจจะอันตรายอะไรเงี้ยแต่ว่า grab ไว้ก่อนเออแต่ว่าน้องก็ล้มไปแล้วแหละแต่ก็ grab ไว้ทันนิดนึงแต่โอ้โหภูมิใจมากน้องไม่ร้องเลย
อืม
แฟนๆบอกว่าเป็น
ครับ
Baby Shark ที่เพราะมาก
เวอร์ชันที่พอมากอยากให้ลองให้ฟังหน่อย
อยากฟังอีกทีได้ไหม
อ๋อก็หวังว่าจะเป็นเพลงที่ทำให้พี่สื่อ หายเหนื่อยนะฮะ
เออ
ค่ะ
เจอกัน
ร้องเลย
มาเลยค่ะ
อ่ะสักทีสักหน่อยดีสักหน่อยดี
สักหน่อยเลยล่ะวันเนี้ยตอนเนี้ย
นี่งานอะไรเนี่ย
เอาแบบร้องให้น้องเกลฟัง
เหมือนตรงนี้เป็นน้องเกล
Baby shut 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 na na baby shut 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 na baby shut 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 na na baby shut
นี่
หลับแล้วความหลับแล้ว
เออเพราะจริง
ก็ฝาก
สุ
ติดตามผลงานซิงเกิลใหม่ด้วยนะครับผม
จะไปอยู่ในลิงโทน
อ่าคุณ
ไม่เหมือนกัน
อ่ากัน
คุณ
จะไปอยู่ใน
สำหรับกลุ่มวัย
ซาเตอร์
ลิงโทนของ
ที่ลดลงมาอายุประมาณ 4-6 ขวบครับผม
เพลงหน้าลองจับกลุ่มตลาดเด็กไหมคะ
อ่ะ
ตลาดเด็กกลุ่มตลาดเด็ก
เอาละครับ
เจาะตลาดเด็กทำเพลงเจาะตลาดเด็ก
แล้วไหนๆเราก็มีอินฟลูเอนเซอร์เด็กท่านหนึ่งที่ดังมากๆอย่างน้องอบิเกล
เออ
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 ครับผม
ถึงคอนเสิร์ตที่ว่าจะมาปิดที่เมือง World Tour ที่จะปิดที่เมืองไทยเนี่ย
ครับผม
มันจะมีความพิเศษกว่าประเทศอื่นมากน้อยขนาดไหน
อย่างที่บอกคือ guest 2วันไม่เหมือนกันพอ
อืม
guest 2วันไม่เหมือนกันก็จะมีโชว์ที่ไม่เหมือนกันในแต่ละวันแต่โชว์ทุกคนที่ออกมาเนี่ยเป็น guest เนี่ยคือทุกคนงงมากแน่นอนว่าเขาจะมาทำสิ่งนี้หรือผมจะทำสิ่งนี้หรอบนเวทีเพราะฉะนั้นก็ รอติดตามดูครับผม
แต่อย่างแฟนเพลงของเราค่อนข้างคาดหวังคอนเสิร์ตครั้งนี้ของเราในเมืองไทยมาก
ครับผมก็
จริงๆ
ตื่นเต้นเหมือนกันนะ
อืม
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ เราจัดคอนเสิร์ต2วัน
อ่า
เพราะว่าแบบอย่างวันแรกหมดโซเอาไปอะไรเงี้ยก็มีโอกาสได้จัดอีกวันหนึ่งเพราะฉะนั้นก็
อ่า
การจะทำให้ energy มันคงไว้แล้วมันแบบแตกต่างกันและสนุกและแตกต่างกันก็ยากเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูผมจะส่ง
อ่า โชว์ 2 วันก็ไม่เหมือนกันด้วย
ก็จะมีความแตกต่างกันเพราะว่า guest ไม่เหมือนกัน
อ่า
ใช่
ดีไซน์ยากไหมต้องเป็นอย่างนี้
ก็อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของพี่พลหุยนะ
อ่า
<laughs> ก็อย่างทีมอะไรเงี้ยก็คุยกันเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่แต่ว่า song choice มากกว่าที่อยากจะให้มัน impact กับทุกคน
อืมแต่ศิลปินไหวเนอะ2 วันติดกันเลยอ่ะ
ผมน่าจะไหวอยู่แล้ว
อืม
ผมน่าจะไหวอยู่แล้ว ฮะ
โอ้ที่ผ่านมาเหลืออีกหลายประเทศอยู่
จริงๆเราเพิ่งกลับมาจากมะนิลา
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้บินไปสิงคโปร์
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นก็ มันเป็นเมืองสุดท้ายแล้วก่อน BKK เพราะฉะนั้นก็
ก่อน
ทำเต็มที่เหมือนเดิม
อืม
แล้วก็ จริงๆสิงคโปร์ก็โซเอาไปแล้วด้วยนะครับผมก็ ไปรับพลังกันตรงนั้นมาแล้วก็มาต่อที่กรุงเทพเลย
โอเค
ขอบคุณครับพี่ๆขอบคุณครับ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 
อ่ะ insert หล่อๆลูก
เจ็บเจ็บเจ็บตรงนี้นะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณ
insert 10 วิค่ะดีแป๊บนึงนะคะ insert ถ่ายรูปแป๊บนึงนะ
อาเจพี่ต่อค่ะลูกหนึ่งสองสาม แน่นอน
เจ็บอ่ะ
อาเจพี่ต่อแน่นอนจริงๆหนึ่งสองสาม
เอาขวามาขวามากลางมาซ้ายจบ
ไปเลยค่ะลูก
อ่ะ
ถ่ายได้เรียบร้อย
พี่นะคะ อีกรูปหนึ่งนะเจฟ
ครับผมจะไปอย่างเงี้ยไป
อ่ะไป 5 4 3 2 1เฮ
เอาใหม่เลย ระหว่างเจฟยังอยู่
กลางกลาง
แพนกลางกลางเลย โอเคครับ
ยังไม่ได้ตอบใช่
เจ็บครับซ้ายครับ ตามมาข้างนึงแล้ว
ได้แบบตาปือๆไหนกล้องไหน
อ่ะ
ตรงนี้มา ยังค่ะยังไม่ได้
โอ้โห
เจฟทางนี้ด้วยค่ะ
เจฟ เออ
ไม่ด้วยแหละข้างหลั มันทำให้ภาพไม่ชัด
ใช่
อ่ะ
เจฟเป็นพิชาค่ะ
กล้องนี้หล่อมากกล้องนี้หล่อมาก
เดี๋ยวขอรูปกับพวกนี้พวกนี้ต้องถ่ายชัด
เจฟเดี๋ยววนกลับมาอีกรอบนึงนะ
ไม่ต้องขอตอนนี้3 วันก่อนแล้วก็ลบแล้วลบแล้วตลอด
เจฟเจฟกล้องนี้เจฟ เจฟ
เจ๊กล้องนี้ทีลูก
เข้ามาถ่ายมา
อีกทีนะอีกที
มือตัดนะ
เอาไม่ชัดไม่ชัดไม่ชัดก่อน
เอาไปให้ชัดก่อนแป๊บนึงนะ
เอาชัดละ หล่อมากลูก
เจฟ
อิงต่อค่ะอิงต่อ มันก็รู้อยู่ว่าข้างหลังจอข้างหลังไม่ใช่มันจะเอามันชัดขนาดนี้ ชัดมากกว่าที่มันไปขอแนน เดี๋ยวขอพวกนี้เนี่ย
ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับ
เจ๊ขอบคุณค่ะ ไปเจอกันวันคอนเสิร์ตค่ะ